สวัสดีครับคุณผู้ชม กับการอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดของหนุ่มไรอันเริ่มจากวันนี้ไรอันจะมี 2 คิวงาน งานแรกในเวลา 18 นาฬิกาพบกับน้องไรอันในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ งานที่ 2 ในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีต่อด้วยรายการปากสว่างพบกับสามหนุ่มไรอันซันฟอร์ม และยังบอกอีกด้วยว่า จะดูรายการ The Masked Singer 12 คั่นก่อนก็ไม่ติดขัดนะคะ แม้อยากจะรู้จริงๆนะครับว่า ภายใต้หน้ากาก T-Rex คือใครกัน แต่ไม่อยากให้ถอดหน้ากากหรอก เพราะอยากจะฟังเสียง คนที่อยู่ภายใต้หน้ากาก T-Rex อีกนานๆนะครับ และมาต่อกันด้วยคิวงานของไรอันในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2566 ที่ชอบบรรยากาศวันวานหวานเจี๊ยบ ที่ไปพร้อมกับทำนองบทเพลงลูกทุ่ง และน้ำเสียงอันไพเราะของลูกชายแห่งชาติคนนี้นะครับ จะต้องไม่พลาดงานนี้ในวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน ไรอันกาดบัณฑิต จากแชมป์ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค 200 สมัย จะมาขับกล่อมบทเพลงอันไพเราะเพราะพริ้ง โดยเริ่มในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ และที่สำคัญงานนี้เป็นงานฟรีในงานเกษียณสโมสร โดยจะแสดงที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 3 ย่านมิตรทาวน์ โดยในงานนี้นะครับจะมีต่อกันถึง 3 วันเลยทีเดียว วันที่ 29 ชมไรอันกาดบัณฑิต วันที่ 30 มิถุนายน ชมโฉมฉายอรุณฉาน และวันที่ 1 กรกฎาคม ชม โตโต้ธนเดชหรือโตโต้นะครับ สำหรับงานนี้ใครที่ชอบบทเพลงหวานๆย้อนวันวานจะต้องไม่พลาดไปให้กำลังใจศิลปินกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ